สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ทำในหัวข้อเรื่อง 1. การจัดการมาตราส่วนแผนที่ Map Scale Measurement 2. การกำหนดและแปลงระบบพิกัดภูมิศาสตร์และการแปลงพื้นหลักฐาน ซึ่งประกอบไปด้วย การกำหนดระบบพิกัดภูมิศาสตร์ Define Projection การแปลงระบบพิกัดภูมิศาสตร์หรือโซน การแปลงพื้นหลักฐาน 3. การทำ Apply 4. การทำ Earth 5. การจัดกลุ่มข้อมูลใหม่ Reclassify เราเปิดโปรแกรม ArcMap 10 ขึ้นมานะคะ กดปิดออกไปนะคะ อันดับแรก คือการจัดการมาตราส่วนแผนที่ Map Scale Measurement ไปที่โฟลเดอร์ Connection RTArcGIS แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ใน RTArcGIS ว่า แล้วก็ตั้งชื่อว่า Project แล้วก็ตามด้วยชื่อของเรานะคะ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้ว ให้ไป Copy ข้อมูลจาก Lab 11ที่มีชื่อว่าเจ้าพระยานะคะ ไปใส่ไว้ในโปรเจกต์ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะคะ เมื่อได้ข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนำข้อมูลมาเปิดที่ช่อง Display Area นะคะ จากนั้นไปที่ View Data Frame Property เลือกที่เครื่องมือ General นะคะ ช่อง Unit ใส่ Meter จากนั้นกดโอเคค่ะ ต่อไป ไปที่ส่วนของการตั้งมาตราส่วนนะคะ เลือกไปที่ Customize This List เราจะทำการใส่มาตราส่วนลงไป โดยใช้มาตราส่วน1:50,000นะคะ จากนั้นกด Add ข้อมูลก็จะเข้าไปอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ถ้าต้องการลบข้อมูลก็ให้กดไปที่ข้อมูลที่เราต้องการจะลบ แล้วก็กด delete ค่ะ ต่อไปเป็นการเช็คค่าพิกัดให้ไปที่เจ้าพระยา คลิกขวาเลือก Property จะปรากฏแถบเครื่องมือ Layer Property ขึ้นมานะคะ จากนั้นให้ไปที่ช่อง South เพื่อทำการดูค่าพิกัดนะคะ เมื่อดูค่าพิกัดเสร็จแล้วก็กดโอเคออกมาค่ะ ต่อไปเป็นการ define project นะคะ ไปที่แถบเครื่องมือ Arc Toolbox ไปเลือกเครื่องมือ Data Management Tool นะคะ จากนั้นไปที่ Projection and Transformation เลือกแถบเครื่องมือ Define Projection นะคะดับเบิลคลิกออกมา ในช่อง Input Dataset or Feature Class ให้ใส่โฟลเดอร์เจ้าพระยาค่ะ จากนั้นในช่อง Coordinate System ให้เลือกวิธีการตั้งค่าพิกัด กด Select ไปที่ Projection Coordinate System เลือก UTM WGS 1984 จากนั้นเลือก Northern เลือกพิกัดโซน 47 นะคะ กด Add แล้วก็กดโอเคค่ะ จากนั้นก็กดโอเค เรียบร้อยแล้วกดโค้ดปิดออกไปค่ะ ต่อไปเป็นการทำ projection นะคะ คลิกที่เอกสารเปล่า เลือก Blank Map แล้วก็กดโอเคค่ะ ถ้าเราต้องการจะเซฟเราก็กด Yes แต่ถ้าเราไม่ต้องการเซฟก็กด No ออกไปค่ะ จากนั้นไปที่ Lab 11 นะคะ ไปที่ World Country ลาก Country ออกมาวางไว้ที่ช่อง Display Area นะคะ จากนั้นก็ไปที่แท็บเครื่องมือ Arc Toolbox ไปที่ Data Management Tool เลือกคำสั่ง Feature ไปที่ Projection and Transformation ก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่คำสั่ง Feature จากนั้นเลือก Project ในช่อง Input Dataset or Feature Class เลือกใส่ข้อมูล Country นะคะ และช่อง Output Coordinate System เลือกตั้งค่าพิกัดค่ะ ตั้งค่าพิกัดเหมือนเดิมนะคะ คือโซน 47 UTM 1984 จากนั้นกดโอเคค่ะ ในช่อง Output Coordinate System เราก็จะได้ค่าพิกัดออกมานะคะ จากนั้น กดโอเคค่ะ เราก็จะได้ข้อมูลออกมานะคะ แล้วก็โค้ดปิดออกไปค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการแปลงระบบพิกัดภูมิศาสตร์ หรือโซน แล้วก็การกำหนดระบบพิกัดภูมิศาสตร์นะคะ ไปที่ Lab 11 World เลือกข้อมูล Province นะคะ ไปที่ Lab 11 เลือกข้อมูล Province WGS 84 UTM 47N นะคะ ลากมาวางไว้ที่ช่อง Display Area นะคะ ถ้าข้อมูลเล็กก็ไปที่เครื่องมือ Zoom In นะคะ ทำการซูมข้อมูล เมื่อทำการซูมข้อมูลแล้ว ให้ไปลากบางกอกอินเดีย 1975 UTM 47N ออกมาวางที่ช่อง Display Area เช่นกันนะคะ กดโค้ดปิดไปค่ะ เราจะเห็นปรากฏข้อมูลของบางกอกขึ้นมานะคะ จากนั้นให้ไปที่ Zoom In ไปซูมเอาบางกอกอินเดียน 1975 ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ทำการแปลงไฟล์ Bangkok Indian 1975 UTM 47 ให้เป็น WGS 1984 โดยไปที่ View Data Frame Property นะคะ จากนั้นให้ไปที่ Coordinate System นะคะ ในช่อง Select a Coordinate System ไปที่ Layer ค่ะ เลือก Province -WGS 84 UTM 47 ค่ะ แล้วก็เลือกกด Transformation ค่ะ จากนั้นเลือก GCS WGS 1984 ในช่อง Convert From นะคะ จะเห็นได้ว่าในช่อง Into จะเป็นค่าที่เราเลือกขึ้นมานะคะ จากนั้นคลิกไปที่ New ในช่อง Parameter ใส่ค่า x ลงไปนะคะ ค่า x ที่เราจะใส่คือ 206 เมตรค่ะ ส่วนค่า y คือ 837 เมตรค่ะ ส่วนค่า z คือ 295 เมตรค่ะ มันเป็นค่าคงตัวอยู่แล้วนะคะ จากนั้นกดโอเค แล้วก็โอเคอีกค่ะ จากนั้นก็กดโอเคอีก แล้วก็โอเคค่ะ จะปรากฏดังภาพค่ะ จากนั้นเป็นการทำ Apply นะคะ ไปที่ Lab 12 นะคะ ไปทำการ Copy ข้อมูล U5038i และ U5138IV ไปไว้ที่ Project Name นะคะ จากนั้นทำการลากข้อมูลทั้งสองมาเปิดไว้ที่ช่อง Display Area นะคะ จะปรากฏดังรูป จากนั้นมาที่คำสั่ง ArcToolbox ไปที่ Data Management Tool เลือกคำสั่ง General จากนั้นไปที่ Apply และเมื่อคลิกที่ Apply จะปรากฏหน้าต่าง Apply ขึ้นมา ในช่อง Input Dataset ใส่ LU5138IV ช่อง Schema Type เลือก No Test ช่อง Target Dataset ใส่ LU5038I จากนั้นกดโอเค จะได้ดังรูปนะคะ ต่อไปเป็นการทำ Earth ไปที่ Lab 12 ไปที่ปทุมธานี เปิดข้อมูล Soil แล้วก็ Water ออกมานะคะ ถ้ารูปไม่ขึ้นให้คลิกขวา Zoom to Layer นะคะ จะปรากฏข้อมูลดังรูปค่ะ จากนั้นทำการ zoom in ไปที่ Water เราซูมไปที่ Water เสร็จแล้วนะคะ ให้ไปที่ ArcToolbox เลือกเครื่องมือ Analysis Tool เลือกเครื่องมือ Overlay เลือกไปที่ Earth จากนั้นในช่อง Input Feature เลือกใส่ข้อมูล Soil ช่อง Earth Feature เลือกใส่ข้อมูล Water จากนั้นช่อง Output Feature Class ไปตั้งชื่อในโฟลเดอร์ Project _name ว่า Earth จากนั้นกด Save กดโอเค จะได้ข้อมูลดังรูปภาพนะคะ ต่อไปเป็นการจัดกลุ่มข้อมูลใหม่หรือ Reclassify ปิดอันเก่าออกก่อนนะคะ การจัดกลุ่มข้อมูลใหม่หรือ Reclassify ให้ไปที่ RT ArcGIS ไปที่ปราจีนบุรี จากนั้นไปที่ปราจีนบุรีเดม 30 เมตร ลากมาวางไว้ที่ช่อง Display Area นะคะ ถ้าข้อมูลไม่ปรากฏทำแบบเดิมนะคะ กด Zoom to Layer จะได้ดังรูปนะคะ จากนั้นไปที่เครื่องมือ Arc Toolbox ไปที่แถบเครื่องมือ 3D Analysis นะคะ เลือก Raster Reclass เลือกเครื่องมือ Reclassify นะคะ จากนั้นในช่อง Input Raster เลือกปราจีนเดม 30 เมตร .tif นะคะ จากนั้นในช่อง Reclassify เลือก Value ในช่อง Reclassification ไปที่ Classify เลือก ไปที่ช่อง Method เลือก Manual แล้วก็กดโอเคนะคะ จากนั้นก็กดโอเค ทำการโหลดข้อมูลนะคะ จะปรากฏออกมาดังรูปนะคะ จัดการเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบนะคะ โดยคลิกขวาไปที่ Reclass.tif 1 Property Symbology แล้วก็เลือกสีในช่อง Color Scheme ตามที่เราต้องการนะคะ เราก็กดโอเค สีก็จะเปลี่ยน แล้วจะได้ออกมาดังรูปค่ะ ขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ